กลับมาใส่ไข่กันต่อข่าวใส่ไข่นะครับช่วงนี้คุณชมพู่คุณเจนนี่
อืม
มีข่าวสตรอเบอรี่การสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่คืออะไร
คือมันมีเออคุณเล่นด้วยในละครเรื่องอะไรนะมายาชื่ออะไรนะเพียงที่มีเพียงดาวกับดีนี่ใช่ไหมชื่อละครเรื่องอะไรนะ
เออ เมืองมายา
ไม่ใช่เมืองมายา
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มารยาริษยา
มันยาลิษยา
มันเออมารยาริษยา
แล้วทำไม
เสร็จแล้วก็บอกเนี่ยมันเหมือนละครเรื่องมารยาริษยาคุณจะฟังไหม
เป็นยังไง ฟัง
อ่ะเอ๊ะทำไมคุณดูสอเสือไงก็ไม่รู้เนาะ
ผมชอบมาก
เมาแรงเมาแรงมาก
ใครเมาส์
ดีนี่เพียงดาวนอกจอซะหน่อยคุณผู้ชม
อ่า
ก่อนอื่นต้องย้อนก่อนเลยว่าดีนี่เพียงดาวคือตัวละครดังในมารยาริษยา
อืม อืม
โดยเพียงดาวเป็นซุปตานางแบบรุ่นพี่ ที่ดังมาก
อันนี้เปรียบเทียบเป็นใครอันนี้เปรียบเทียบเป็นใคร
ดังที่สุด เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะขณะที่ดีนี่มองภายนอกเป็นสาวใสๆมองโลกในแง่ดีพูดจาอ่อนหวานแต่ซ่อนความร้ายภายใต้หน้ากากความแบ๊ว
เอ๊ะทำไมคุณต้องซ่อนอย่างนี้คุณต้องอย่างนี้เลยเหรอ
ได้อารมณ์ได้อารมณ์
มันได้อารมณ์ใช่ไหม
ออกไปข้างนอก
อินอิน
ฟังฟังเร็ว
นางอินนางอิน
เร็วเร็ว
คือเรื่องของเรื่องงานเนี่ยมันแซ่บลืมกว่าในละครเยอะเพราะเรื่องจริงดีนี่กับเพียงดาวเป็นนามสมมุติของดาราคู่หนึ่งนะฮะเขาซีกันมาก่อนสนิทใจกันขนาดเพียงเหมือนกับ
อืม
เพียงดาวกับดีนี่เขามาอยู่ในกลุ่มประทับตาภาพรักซุปตาให้สาวรุ่นน้องทั้งที่มีข่าวลือกระฉ่อนมาตลอดว่าดีนี่กับป้ากบ
อืม ประกบเป็นใคร
ป้ากบนี่คือในเรื่องเนี่ยก็เหมือนกับผู้จัดการกระเทย
อืม พี่เลี้ยง
อ่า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 โอเค
ตัวแสบ เป็นกระเทยตัวแสบ
แล้วยังไง
นะเออเรียกว่าคอยหักเหลี่ยมกันมาตลอด
อืม
แต่เพียงดาวก็ไม่แคร์มั่นใจในตัวรุ่นน้องคนนี้นะในวงการก็รู้ดีความจริงใจของเพียงดาวกับนางอะสนิทกันเวลานางอยู่ในกลุ่มเพื่อนอ่ะ มายิ้มมายิ้มเออ มายิ้มมา
แล้วยังไงแล้วยังไง
เขาบอกว่านางเต็มร้อยกับเพื่อนๆจริงไหมเออเป็นเพื่อนกับเขาด้วย อืมเป็นแม่เขาเออ
แล้วยังไงเร็ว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  คุณผู้ชมฟังอยู่
นะแต่หารู้ไหมว่าการเข้ามาสนิทสนมครั้งนี้ดีนี่ก็คือดาราอีกคนหนึ่งนะกับประกบ
อืม
แอบเจรจาปาดหน้าเค้กแย่งงานเพียงดาวเกือบเรียบ
อ่ะ
คือแย่งพรีเซนเตอร์สมมติพรีเซนเตอร์คนนี้หกล้านสิบล้านอันนี้เหลือสามล้านเอาไหม
แล้วเมื่อไหร่จะเปรียบเทียบว่าตกลงใครเป็นใคร
เออเขาหมายถึงชมพู่กับดาราคนหนึ่งซึ่งคนก็พยายามไปโยงว่าเป็นเจนนี่หรือเปล่าเป็นเออ
ใครล่ะดาราคนนั้นคือใคร
แต่เป็นดาราคนเป็นใหม่ดาวิกาหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่ง ผู้จัดการกระเทยเนี่ย ก็
อ้วนอ้วน
ก็มีไอ้ใหม่ก็มีผู้จัดการกระเทยแล้วในนี้ก็ยังเขียนอีกว่า ผู้จัดการเนี่ยก็เป็นแบบว่าใช่เป็นอีก้าวนั่นแหละประกบอ่ะ
คุณขอให้ว่าคุณครับ
อืมล่าสุดดีนี่เพียงดาวมีโอกาสมาโคจรกันในงานอีเวนต์งานหนึ่งซึ่งฝั่งรุ่นน้องขนพวกมาอื้อ
อืม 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 อืม
นะไม่ได้เพียงแต่ขนมาเพียงเออประกบกับผู้จัดการกระเทยคู่ใจนะจ๊ะแต่ยังพวกพักพวกลูกสมุนมารุมคุณแม่เพียงดาวอีกเพียบทำเอาคุณแม่ของเราเนี่ยถึงขนาดจะต้องโพสต์บางสิ่งบางอย่าง ลงไปใน ไอ จี ฉันก็เลยไปดูใน ไอ จี ของชมพู่นี่เดี๋ยว
เป็นอะไร
นี่นี่เป็นอย่างนี้ดูสิก็อย่าเพิ่งเร่งสิเว้ย
เร็วๆสิคุณชักช้ารู้ป่ะที่หลังจะอ่านจะอ่านก็เตรียมไว้ให้พร้อมไม่มากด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 แบบนี้
เอาละฮะ
เร็วๆไม่เร็ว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 
ไปทำในปากโป้งไหมอย่างนั้นอ่ะเนาะถ้าอะไรพร้อมๆอ่ะเนาะอืม
เร็วเร็วเสร็จยัง
นะครับฉันมันจะต้องไล่รูปเว้ย
ก็ที่หลังก็ถึงได้บอกต้องเตรียมเอาไว้เขาขึ้นไม่แล้ว
นี่ไงเมื่อกี้เขาขึ้นไปแล้ว เขาขึ้นไปแล้ว
นั่นแหละ มัน
อ่ะขึ้นมารูปมา
นี่มันเป็นรูปอย่างนี้อ่ะมายังอ่ะ
ไหนล่ะนี่ไงสต
นี่ไงเล่า
นี่
รอเบอรี่สตรอเบอรี่
นี่นี่เป็นรูปสตรอเบอรี่หนึ่งชุดนะฮะยังมีอีกมีสตรอเบอรี่แล้ว
สีซีดๆนั่นเหมือนเหมือนหน้าคุณเหมือนกันนะ
นี่
เฮ้ยแต่ว่าหวานสุดเลยนะ
ประมาณสองอาทิตย์
อันนั้นน่ะหวานสุด
นางก็บอกว่าพาพวกมาเยอะเหรอจะลุมเหรอ
พาพวกมาเยอะเหรอจะรุมเหรอใครเขียนเนี่ย
ชมพู่
คุณชมพู่ลงบอกพาพวกมาเยอะเหรอ
จะลุมเหรอ
เออ
เออพาพวกมาเยอะเหรอจะลุมเหรอคนคิดว่า
เออ เออ
ต้องบอกว่าดีกรีความแอ๊บแอ้ของดีนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
แอปแออะไรอ่ะ แอปแออะไร
แอ๊บ
ฮะ
เหมือนเธออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแอ๊บแอ้แอ๊บแอ๊บทำเป็นคนดีอย่างเธอเนี่ยเขาเรียกว่าแอ๊บแอ้แอ๊บแอ้ผสมแหวงเข้าใจไหม
อ๋อโอเค เอาแล้วไง แล้วไงแล้วไง เร็ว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 
นะเขาบอกว่าความแอ๊บแอ้ของดีนี่ไม่ธรรมดาสามารถสั่นสะเทือนเพียงดาวซึ่งปกติจะขึ้นเชื่อเรื่องความนิ่งดุจหินผา ไม่
แต่ไงดีนี้ทนไม่ไหวละ
คราวนี้ไม่ไหวก็ถึงขนาดนะ
ดานี่ทำยังไง
ฮะโพส
ดานี่ทำยังไง
ฮะก็เนี่ยโพสสตรอเบอรี่ใหญ่เลยเนี่ย
ทำยังไง โพสต์รูปใหญ่ขึ้นมาแล้วบอกว่า
เพราะทำอะไรไม่ได้
นี่นะ
นี่ดูสิ นี่ไงโพสใหญ่เลยทำอะไรไม่ถูกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแม่งโพสแต่สตรอเบอรี่อ่ะ
เหรอ
เออ
แล้วเขาว่าใคร
ก็เขาไปจับประเด็นว่า เออเป็นเจนี่ก่อนเราไปฟังก่อนว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีคุณนะเล่าไม่ฟัง
อ๋อเจนี่เนี่ยนางก็เลยพูดคือบอกว่าที่คนไปรุมหามนางวันนี้นางไปงานพรีเซนเตอร์รู้สึกจะเป็นซัมซุง
ไม่มี
อืม
ใช่ไหมเครื่องเครื่องครัวซัมซุงหรืออะไรสักอย่างตู้เย็นซัมซุง นักข่าวก็ฮือฮากันไปถาม <coughs> ว่าเฮ้ยการที่โพสต์รูปสตรอเบอรี่เนี่ยด่าใครด่าเจนนี่หรือเปล่า
อืม อืม
ซึ่งเขาปฏิเสธโดยสิ้นเชิงว่าไม่ใช่เจนนี่
ไม่ใช่เจนนี่คุณชมพู่บอกไม่ใช่เจนนี่
เออ ไม่ใช่แล้วก็การ
แล้วเขาจะด่าใคร
ตัวเองเนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองอย่างหนึ่งที่ชอบโพสต์ อะไร ที่เกี่ยวกับผลไม้
ผลไม้
เออใครอยากจะรู้อะไรก็ให้อ่านข่าวอย่างให้สนุก
เป็นไลฟ์สไตล์ของนาง
อื
อืมอย่าไปยุ่งอะไรกับนาง
ม
แต่ร้อยวันพันปีนางก็ไม่จะค่อยโพสต์เยอะขนาดนี้นี่
ผมก็ไม่ผมผมก็โพสผมก็ผมก็แล้ว
นางว่ายังไง
แต่จริงๆไม่
ลูกสาวคุณนายว่ายังไง
ไม่เขาก็บอกบอกว่านี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกค่ะดิฉันก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวทั้งหมด
เรื่องราวเป็นยังไงครับคุณนายมา
เอานั่นแน
อ่
เออมารู้
่
า
อ่ะ
อ้าวเชิญเชิญพี่มะเชิญเชิญ
อ่ะ ช่วงสอดรู้สอดเห็นกับอรนภาอ่ะข่าวใส่ไข่ช่วงพิเศษแล้วนะฮะช่วงสอดรู้สอดเห็นกับอรนภา
เชิญ เชิญแต่แต่แต่
เราจะเพิ่มเวลาให้คุณ
แต่แต่ถ้าโดนฟ้องนี่เราไม่เกี่ยว
ก็นี่ไงก็แบ่งพวก
ไม่ไม่
อ่ะความจริงคืออะไรเนี่ย
ฉันไม่ได้พูดชื่อคนหรืออะไรใดทั้งสิ้น
ไปด่าใหม่ดาวิกา เสียกับใหม่ดาวิกาใช่ไหมเขาไม่ได้ด่ากัน
ไม่ได้ ไม
อ่าไม่ใช่ใครอ่ะ
่
อ่ะ
ใคร
โอ้ยไม่
โอ้
เร็วเร็ว
ได้ถึงอะไร
โอ้โอ้โอ้
เร็วเร็ว
ขนาดนั้น
อย่าโอยสิ
เร็วใครเร็วอยากรู้
เอาก็อย่าจิกสิ
เร็วเร็วอยากรู้
เอา
ก็หยุดสิหยุดให้ฉัน
ใช่ใช่
อ่า
พูด
ฉันอยู่กับม้าแล้วชอบจิกจริงๆแล้วตัวเองไม่ทำอะไรใช่
หยุดหยุดให้ฉันพูดสิ
อ่าฟัง
ก็คืออย่างนี้เรื่องราวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมานานละ
อืม อืม
นะทั้งแบบว่าเอ่อตัวกบเองทั้งตัว
ดีนี่
ไม่ใช่ดีนี่สิ
เพียงดาว
เพียงดาวทั้งตัวกบทั้งตัวเพียงดาวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็อยู่ค่ายหนึ่งซึ่งเป็นค่ายยักษ์ใหญ่มากเลย
เออเอสุภาชัยเออ
เออ อ่านี่เออเธอเอ่ยเองนะ
เออ
อ่าอ่า
ฉันช่วยไม่
เออเออ
อ่าอ่า
ได้นะ
เออ
เสร็จแล้วออกมานะก็มีคดีเยอะแยะมากมายต่างๆนานา
เออเอได้เงินสองล้านอืม
ก็เลยมาซบอก มาซบอกเออก็ดูว่าความคดงคดีอะไรกันไปก็เลยมาซบอกอยู่กันกับฝั่งเนี้ยเพราะว่า
อืม
กบอ่ะกับอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน
หวานเจี๊ยบกับเออก้าวนางเป็นเพื่อนด้วยกันมาเออ
เออเนี่ยเธอพูดพูดเองนะเออ
อ่า
แล้วมีโชว์อีกคนนึง
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เออ
ไอโชว์ผู้จัดการมาริโออ่ะ
อ่าอ่า
อ่านั่นแหละก็อยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่นต่างๆนานาตอนนั้นน่ะชมพู่เขาก็น่ารักนะคือแบบออกงานใหม่ๆหรืออะไรใหม่ก็ช่วยแต่งเนื้อแต่งตัวเอาเสื้อผงเสื้อผ้าให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเออเออ
อ่า
เออให้ใส่นู่นนี่นั่นต่างๆนานาก็ใส่เสร็จเสร็จปั๊บ
อ่า
ก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันไปต่างๆนานาอย่างนี้แหละนี่มันอยู่ไปลายออกมั้งก็งั้นน่ะ
ไลน์ใครออกอ่ะ
ไม่ทราบ
เออไม่ทราบว่ะนางบอกไม่ทราบ
เหรอ
นางแอปไม่ทราบ
ไม่ทราบ
สรุปแล้วตอนนี้ประเด็นเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเจนนี่แล้ว
ไม่เกี่ยวเ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้ว
ลย
ประเด็นที่คุณกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือเป็น
อย่าไปหลงทาง
เป็น
ถูก
อย่าไปหลงทาง
ตกลง
เป็น
ก็อย่างเนี้ย
เป็น
ใหม่ดาวิกาเสียกับชมพู่
กับ ชมพู่อ่ะเป็นอย่างนั้นไป
แล้วก็ผู้จัดการสองคนก็ทะเลาะกันไม่มองกัน
ไปแล้ว
อ
เออผู้จัดการเสียืเขาบอกว่าไป
ม
เมื่อก่อนรักกันนะ
ดูในไอจีใช่เมื่อก่อนนางอยู่ด้วยกันเป็นสองคนดูในไอจีเขาบอกล่าสุดเนี่ยที่ไปงานวันเกิดโชว์โชว์ผู้จัดการเคนภูมิภูมิผู้จัดการมาริโอผู้จัดการ
เมื่อก่อนรักกันนั่ง
อ่าอ่า
เวีย เขาก็สลับกันไปทีละคน
อืมอืม
แล้วก็ลงไอจีกันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
นั่นไงแต่ว่าฝั่งเจนนี่เขาก็เผยนะครับว่าเขารู้ว่าชมพู่ได้มีการลงการ
อืม
ด่านู่นด่านี่อะไรเงี้ยนะแต่ไม่ได้ด่าตัวเจนนี่
อืม เจนนี่นางรู้
โทษแต่ด่าคนอื่น
อืม
นางรู้ใช่ไงแต่นางไม่บอก
เออก็พี่ม้าเขาบอก
คุณนายม้าบอกใหม่เนาะ เออเออ
เออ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 
ทำหน้าบ้องแบ๊วหน่อยเร็ว
อ่า
เออ
อ่ะ